สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี เดินไกล อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนั่นนี่ มีเวลาก็ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับนี่ หลังจากที่อยู่กับหลักหลายวันแล้วนะครับนี่ เออแอบ เบนะเบนะเบนะมาบุสู้เบนะเบนะมวยมา เบนะเบนะ บนมาบนมามา โอ้ โอ้ อยู่กับหลักหลายวันแล้วโอ้ โอ้ยอยู่กับหลักหลายวันแล้วนะครับ ให้งานสามวันติด เปลี่ยนบรรยากาศให้เขาหน่อยมีเวลานะครับเนี่ย ออกกำลังกายไปในตัว เฮ้ย จากที่พลายโค้กแห่งานสามวันติดแล้วนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศให้เขาหน่อยเฮ้ย เฮ้ยเห็นไหม ใจเขาใจเรานะครับนี่เฮ้ย เฮ้ยแอบไป แอบแอบ แอบ คิดถึงใจเขาใจเราเขาก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนกับคนเรานี่แหละครับ เพียงแต่เขา พูดไม่ได้แค่นั้นนะครับพูดไม่ได้ ท้องทุ่งนา ข้าวเขียวขจี เออ ถึงจะร้อนแค่ไหน มันก็ไปได้นะครับถ้าใจเราสู้ ใจไม่ท้อแท้ เออ ตราบใดที่ยังมีความพยายาม มันก็ไปได้เรื่อยๆนะครับ เออเฮ้ย เอ้ยเนาะ เออ แล้ว ยากหน่อยนะครับมองไม่เห็นเลยนี่ ไม้กันสั่นก็พอไม้กันสั่น อยากให้ เอฟ ซี ได้เห็นบรรยากาศ ที่ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ถ่ายทอดอีกมุมหนึ่ง เออ ตราบใดที่ใจยังสู้มันก็ยังไปได้นะครับ อย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังอย่าหมดกำลังใจ เราต้องมีแรงผลักดันไปเรื่อยนะครับ ลูกท้อมีไว้ให้ลิงถือนะครับลูกท้อเฮ้ย ลงมือทำแล้วมันก็จะรู้นะครับมันก็จะประสบผลสำเร็จ อะไรก็แล้วแต่ จงมุ่งมั่น จงพยายาม ให้มากที่สุดนะครับนี่ เราทำเต็มที่ของเราก่อน แล้วค่อยเอ่ยปาก ทำให้สุดความสามารถนะครับ ทำให้เต็มที่ก่อน เฮ้ย อี แล้ว สี่เชือกนะครับนี่สี่เชือกกับใจดวงเดียวนะครับ ถ้าใจไม่ประสานกันก็ไปไม่ได้นะครับนี่ เออ บรรยากาศทุ่งนานะครับบรรยากาศบ้านนอกคอกนา อย่าไปคิดเยอะนะครับการทำงาน คิดเยอะแล้วจะเป็นทุกข์กับตัวเองไม่รู้จักปรงนะครับไม่รู้จักปรงก็จะเป็นทุกข์กับตัวเราเอง แบบสบายๆใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับ ศักดิ์ศรีมันอยู่ที่ตัวเราเองนะครับศักดิ์ศรี พรทิพย์เอ้ยเป็นยังไงบ้างพรทิพย์เอ้ย ไม่ได้หลายวันนะครับที่ไม่ได้พาออกนอกบ้านงานเยอะนะครับงานยุ่งและงานเล็กรัดตัวนะครับ งานเร่งเราต้อง รีบทำงานให้เราให้เสร็จด้วยนะครับ หญ้าตัดหญ้าอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เราต้องลงมือทำเองทุกอย่างนะครับ ถ้าไม่ไหวเราก็ จ้างเขาตัดนะครับ เออแอบไป เบนะเบนะมุนะเบนะมามามาเบนะหอมเบน บนนะแอบ มาบนนะบนเอา บนเอา หอม อ๋ออ๋อ อ๋อ เออ เออ หลบรถครับหลบรถ เราต้องรู้จักจังหวะรถนะครับเวลารถไปรถมาเฮ้ย บางทีเขากลัวเขาไม่กล้าไปนะครับ เราก็ต้องแอบชิดซ้าย มีน้ำใจนิดหนึ่ง มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซึ่งกันและกัน เออ เออ เหนื่อยแล้วนะครับนี่ เกือบเที่ยงแล้ว วันทั้งวันงานเยอะนะครับทำงานแป๊บเดียววันหนึ่ง ไม่มีเวลานั่งพักนะครับเร่งกับงาน เราต้องเร่งงานให้เราให้เสร็จ ถ้าเราทำงานไม่ทันครับมันจะเหนื่อยเอ้ย มันก็จะเหนื่อยเราเองนะครับ เราต้องรีบทำงานที่ค้างคาไว้นะครับ ทำงานให้เสร็จเพื่อให้เหลือน้อยที่สุดนะครับนี่ เพราะอีกวันสองวันที่เก้าที่สิบเราก็ไปแห่เทียน แห่เทียนพรรษาอยู่ในตัวเมืองนะครับอยู่ในตัวเมืองสุรินทร์ เออ วันนี้ก็เลยจัดมานะครับจัดให้ จัดให้ทั้งสี่เชือกขนุนก็เรา อยู่เฝ้าโรงช้างที่บ้านนะครับขนุน น้ำมันก็ยังไหล ออกที่ขมับอยู่นะครับขนุน เออ เดี๋ยวก็ไปจัด เพลงอ้อยสักเพลงนะครับ พอเข้าพรรษาแล้ว แล้วก็หาของหวานมาเสิร์ฟแล้วทีนี้ เออ นี่ครับแต่ใจไม่รักจริงยากนะครับช้างทั้งสี่เชือกที่จะมา พร้อมกันได้นะครับ ที่จะไปรอดบอกเลยว่ายากนะครับ ถ้าใจไม่รักจริงทำไม่ได้นะครับใจไม่รักจริง คำพูดสู้กับการกระทำไม่ได้นะพูดอะไรก็แล้วแต่ทำไม่ได้ก็เหมือนเดิม บางทีก็ พูดเยอะทำไม่ได้ก็อายปากตัวเองนะครับ อายปากตัวเองนี่นะครับถึงที่หมายแล้วครับนี่ เออ ปากโคลนบริเวณนี้นะครับนี่วันนี้ ทั้งสี่เชือก เบนนะเบนนะยังไง มวยมายังไง เบนมา เบิกกระจีหรือยังไงเบนมามามาลอยมาเบนมา มา เบนมา ไป มวย เอ๊ะเนาะ นี่นะครับคิดเห็น บางทีก็พาช้างออกเดินนะครับออกกำลังกายไปในตัว ช้างเนี่ยสุขภาพดีอยู่ที่ควานดูแลนะครับเบนมายังไงเบ้ยเบ้ยยังไงยัง อ๋อฮะ ดีเนาะ ช้างจะสุขภาพดีอยู่ที่ควานดูแลอาหารการกิน เป็นหลัก ไม่มีอะไรมากมาย ฝากไว้ให้คิดขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวช้างของเรานะครับนี่ นี่แหละครับวิถีที่บรรพบุรุษสืบทอดไว้ให้ ไม่พูดมากเจ็บคอครับ